ช่วงนี้เตรียมโดดกันให้เต็มที่กับวงดนตรีที่มีเขาคนนี้เป็นผู้นำ
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งผู้แข่งขันในวันนี้เด็กน้อยๆของเราบนเวทีไมค์ทองคำเด็กพร้อมแล้วครับเสียงปรบมือต้อนรับกาฟิวมิวสิก
เต่างอยเต่างอยเฮ้ วู้ มา เอ้า วู้เยี่ยฮ่าเอ้ามา เฮียเฮีย เอ้ามาวู้ สาวต้องรอคอยอายเฮ้ต้องรอคอยอายมาต้องรอคอยอายตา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 เต่า เต่างอยเต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยหายไปใส่พี่มิจิลีละเด้อไปสิเลอจะได้แล้วเออบ่าวอำเภอเดียวกันนั้นทำใจน้องคม ก็ส่องหาเอาเคียงคู่พี่รม ก็ส่องหาเอาเคียงคู่พี่รมพันน้ำมือกาบกง ขอโชคที่เต่างอยวู้เอ้า สาวต้องรอคอยอายมาต้องรอคอยอายเฮ้ต้องรอคอยอายตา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 เต่าเฮียเฮียเต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยไม่มีเสื่อมคลายมาไล่หอถอยชายคนเดียวเจ้ากินหอดจนจอยหัวใจสวอยเมื่อยมอยลอยลม จากสกลเมืองน้องหานลม จากสกลเมืองน้องหานลมไปน้องระชม คืนคมน้ำตาย้อย ส่งหัวใจข้ามเทือกเขาภูพานวันปฏิหารพระแดงนางไอ องค์ฟังที่นี้แต่มันบังไฟ ช่วยโดนใจอายคิดฮอดคนคอยสาวต้องง้อยต้อยตั้ง อายบ่จำสัญญาวางปล่อยแม่ความวางพองลงลมลอย แม่ความวางพองลงลมลอยวอนต้องง้อยอ้อยใจ ให้อายขึ้นบ้านเฮา เฮ้ สาวต้องรอคอยอายมาต้องรอคอยอายเฮ้ต้องรอคอยอายตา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 เฮียเฮียเต่างอย เต่างอ ย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยไม่มีเสื่อมคลายมาไล่พ่อถอย สาธุเด้อพญาเต่างอยลูกกระดองค่อยๆน้ำต่อยใหญ่ละไอโต มาเมื่อนี้ได้มาขอโชค มาเมื่อนี้ลูกได้มาขอโชควอนเต่างอยช่วยโบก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  ใจอายคืนเต่างอย เฮีย เฮีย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  เฮีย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  มา เฮ้ เฮ้ เฮียเฮียเฮียลุกขึ้นยาวพี่น้อง เฮียเฮีย มาเอ๊ะเอ๊ะ อ้าว วู้ ขอบคุณครับ
กาฟิลมิวสิก สวัสดีครับโอ้โห อ้าวขอบคุณพี่ๆด้วยนะวงกาฟิลมิวสิกนะขอเสียงปรบมือด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับ เป็นไงลูกกาฟิล สนุกไหม
สนุกมากเลยครับ
มันไหม
มันครับ
โอ้โหนะทั้งร้องทั้งเต้นนะเดินไปหาพี่ๆเขาด้วยนะพี่ๆหลายคนนี่ก็เต้นด้วยบางคนก็บอกช่วยฉันด้วยหอบแล้วนะ น่ารักมากๆเลยโอ้นี่มีใครมาเชียร์บ้างครับวันนี้
วันนี้มีพ่อกับแม่แล้วครับแล้วก็พี่ๆทีมงานครับ
มากันเยอะไหมฮะ
ก็ประมาณ 6-7 คนครับ
ก็ถือว่ายังไม่เยอะมากนักนะฮะเยอะสุดเราเคยมาเกือบ 4,000 คนนะฮะ มาที่อื่นนะฮะไม่ได้มาที่นี่นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะให้คณะกรรมการทั้ง3ท่านได้พูดคุยกับน้องกาฟิลนะครับเชิญครับ
ครับกาฟิล
ครับ
อายุเท่าไหร่ลูก
อายุ9 ขวบครับ
แล้วฝึกร้องเพลงมานานยังลูก
ฝึกตั้งแต่ตอนผมเล็กๆครับเพราะว่าที่บ้านมีวงดนตรีครับ
แล้วทำไมอยากเอาวงดนตรีของเรามาโชว์ในรายการไมค์ทองคำเด็กอะลูก
เพราะว่าผมอยากโปรโมทวงดนตรีครับเผื่อมีคนมาจ้างครับอยากดังๆ
โปรโมทเลยติดต่อยังไงติดต่อวงนักร้องกี่คน
ครับรถแห่กาฟิลมิวสิกนะครับติดต่อเบอร์โทร 0943263990 ครับนักร้องชาย1นักร้องหญิง1ครับแล้วก็รถแห่เป็นรถแห่ครับวงดนตรีสดครับ
นี่เด็กมีความสามารถวันนี้อยากได้กี่ผ่านครับ
อยากได้3ผ่านเลยครับ
อยากได้3ผ่านโอ้โหพี่พิสุว่าไงฮะความสามารถของกาฟิล
จริงๆแล้วกาฟิลดูเป็นมืออาชีพมากนะลูก
ขอบคุณครับ
ยิ่งทางครอบครัวมีวงดนตรีแล้วออกงานเป็นประจำแบบนี้เนี่ย คือหน้าเวทีไม่มีอะไรเป็นกังวลเลยการร้องแล้วก็ร่วมกับพี่ๆนักดนตรีไปได้อย่างสบายๆเลย
ขอบคุณครับ
แล้วก็ทำให้คนอื่นมีความสุขด้วยยิ่งดีใหญ่แต่การเต้นน่ะถ้าสุดได้ยิ่งกว่านี้มันต้องเหมือนแบบสะบัดแรงกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยลองฝึกดูให้มันสุดกว่านี้นะลูกนะเก่งเก่งครับ
ครับ ขอบคุณครับ
น้องกาฟิลก็เป็นอีกคนนะที่เขาเรียกว่าเกิดในตระกูลของวงดนตรีเลย แล้วก็ที่น่าชื่นชมก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ห่อทักษะความสามารถไว้กับตัวเอง แล้วก็ถ่ายเทมาที่ ลูก
ครับ
วันนี้อยากบอกว่าลงตัวมากลูก ยิ่งเสียงร้องนี่รู้เลยว่าเอ๊ะตอนนั้นก็แปลกใจว่าทำไมแหบขนาดนี้ ก็แสดงว่าใช้งานเหมือนมืออาชีพนะฮะ พอดูภาพรวมทั้งหมด ก็ถือว่าในอายุเท่านี้ทำได้ขนาดนี้เก่งมากครับ
ขอบคุณครับ
ชื่นชมครับ ผ่านครับ
ผ่านจ้า
ขอบคุณครับ
3ผ่านนะครับ ดีใจด้วยนะครับไปหาคุณพ่อคุณแม่เลยครับกาฟิล
สนุกสนานเปรมปรีวงดนตรี entertain เก่งตั้งแต่ตัวยังเล็กอายุยังน้อย ฝึกฝนพัฒนาต่อไปอีกหน่อย หนูจะต้องโด่งดังอย่างที่ใจหวังอย่างแน่นอนค่ะ